ไอ้เหี้ยนี่ถ่ายอยู่ลบเดี๋ยวนี้ ไอ้เหี้ยจับตรงหางตายดิ
อะไรไอ้เหี้ยไฟจะไหม้หมด
ครับผม นี่ไงทุกคน
ลองดิกูอยากเห็นอันนั้นอ่ะ
มันมีหลายขนาดแล้วอันนี้เป็นแบบ1 บาท
มันต้องชาร์จป่ะ
400 วิ
ไฟ
กลับมาอยู่กับเราอามิกค์พาทัวร์กันอีกแล้ว ซึ่ง EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็ตามภาพเลยนะครับ และก่อนจะไปดูจะไม่ขออะไรมากก็ขอแค่เพียง กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดอะไรใหม่ๆนะครับไปรับชมกันเลย ก่อนที่จะไปดูอะไรเราพาทุกคนมาดูน้องชิบะเนี่ยครับผมโคตรน่ารักเลย ยาวกลับบ้านมากถ้าไม่ติดว่ามีเจ้าของนะเฮ้อ
สั้นนะเว้ยไอ้นนท์แป๊บเดียวไง ไอ้เหี้ยนี่ถ่ายอยู่ลบเดี๋ยวนี้ จับนี้พ่อมึงไง
ไอ้ลองไอ้ลอง
ทำเงี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ยจับตรงหางตายดิอะไร อะไร
มันเกือบกัดกูแล้ว
กูตกใจหมดไอ้เหี้ย
เอาล่ะตอนนี้เราอยู่ช่วงทดสอบ
มา
ผู้
พอมาจุดเรามันแบบ
เล็ก
ให้ลงนะ รอมันแบบ
แล้วกูถนัดข้างไหนกันเนี่ยข้างนี้
นี่บอกอยู่ข้างขวา รอแบบ เริ่มดันนุ่นก็ปล่อยใช่ปะ ยังอย่าเพิ่งรีบปล่อยนะมันจะลงพื้นนะ ออกมามาที่โล่งนี่ รีบเกินไอ้ควายกูไม่รู้ เนี่ยต้องปล่อยรอช้าอีกนิดนึง
แจ๋ว มึงเอาลูกนั้น
อันใหญ่เหรอ
มึงอะ
ลูกใหญ่
อันนี้ก่อนนี่ครับผม
ไอ้เหี้ยไฟจะไหม้หมด
เว้ยอันนี้บ้างนี้ห่าง
เฮ้ยไกลอยู่นะ7 เมตรได้
ตอนนี้
อันนี้ขนาดนี้ทุกคน
มึงต้องมาให้ได้อยู่นะ เฮ้ยอันนี้ไปเปล่าเนี่ยกูว่ามันต้องมาตรงๆนะไม่มาอย่างนั้นนะ กูจำให้
เทปไม่ได้แต่คืนแล้วมา
one two three
Let's go
ว้าว โคตรสูง
นี่ เนี่ยใหญ่ใหญ่อันรองอันสุดท้าย
หรอ อันนี้คือใหญ่เหรอ
ไม่
นี่ไงทุกคน
ลองดิกูอยากเห็นอันนั้นอ่ะ
มันมีหลายขนาดแล้วอันนี้เป็นแบบ1 บาท
มันต้องชาร์จป่ะ
อันนี้กี่บาทวะ20
นี่20นี่20
ก็ซื้ออันละพันมันจะเป็นยังไง
อันละพันก็ มีนะเว้ย บ้องแบบนี้อ่ะ ยาวๆอ่ะ มือช่วยกูจับห้าหน่อยยาย
ประมาณฝ่ามือหนึ่ง กูเป็นมือกล้องนะพวกมึงก็ช่วยๆกัน
เอาไว้ ตอนนี้ทีมงานเทพเวลาครับ
เทพเวลาคืออะไร
ตั้งค่ายก่อนก็ทีมค่ายไงสัตว์ที่เอาไปนั่งดูที่มันจุด
อ่ะ
ชื่อว่าเทพเวลา
ที่มันจุดไม่ติดอ่ะ
อ๋อ
ทีมงานเทพเวลาเตรียมตัว
เนี่ย
โอเค
เนี่ยมาทีมงานเทพเวลา
เสาพร้อม ผู้พร้อม
บ้านกองหนองฮี
คนจุดพร้อม
พร้อมวิ่งมา
บ้านกองหนองฮีครับทุกคน
ว้าว โห โห ไปอีกน้อง
งานบ้านตอนหนองฮี
สูงจัด ไม่ได้เล่นนานแล้วเปล่า
ไม่ได้นานแล้วมันหลอนๆเฮ้ยเชือกยังไม่ขาด
สุดจัด
ใช้ได้นะใช้ได้ห้ามเรา
ต่อไปอันนี้คือการปล่อย
ต่อไป
บ้างนี้เก็บไว้สุดท้ายเพราะใหญ่สุด
เออ
เนี่ยเดี๋ยวคลิปเราจะน่าเบื่อนะครับ
เอ็ด
เชี่ย
ว่า เอาเลยไปก่อนเลย มาข่าวดอก
อะไรมิกจ่ายฮะเพื่อน
ว่าคนจะถ่ายคลิป
ไม่อะ ไม่มีประกันเหมือนกัน ถ้าเข้าบ้านจะมีปัญหาพวกกูลบคลิปทิ้งเลยลบหลักฐานก่อน
หรือรีบปล่อยนะเราเนี่ย
ตัวอะไรเกาะกูวะ เฮ้ยจุดดิ
จุดแบบกลัว
เฮ้ยปืนแก๊สของมึงก็ดีนะ
เอาไว้
เอา <laughs> แล้วมึงก็วางเลย
เทคนิคไง อะไรมันเกาะ
วิ่งมันไม่แรงปอเลยฮะ เฮ้ยบั้งไฟแสน
มาที่ทางไปคนละทางกันเลยวะ
ลม เอาละพี่ฟ้าจะจุดติดไหมจะเผาเชือกหรือเปล่า
เดี๋ยวเรา
ไปสิละ
เยอะ
เรียบร้อยไฟไหม้
<laughs> แต๋ว แป๊บนึง
ใจนิ่งไว้ใจนิ่งไว้
ว้าว เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงไอ้เหี้ยบินสูงเกินดูดิ
เขาต้องมีสูงเดี๋ยวกูโดนนกไฟเฮีย
ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยสังเกตเหตุการณ์ในตอนนี้ดีๆนี่ครับผม3 2 1ไปกัน
รีบจุดอย่างเร็วอ่ะ
คือครั้งแรกนะทำไมเลย
นี่
ว่าเอาชิ้นเรียงเลยดีกว่า <laughs> จุดว่ากัน
อันนี้2 อัน 5
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ซื้ออย่างเดียว
ได้แล้ว
เฮ้ย
แยกคนละทางเลย ถือว่าใช้ได้ถือว่าเจ๋งแจ๋ว
เจ๋งแจ๋วแสดวแก เฮ้ยเปิดนั้นเลยเหรอ
หายบ้างมึงบ้างจัดตามมึงละ ไม่ถือมือ
พ่อมึงอ่ะ
จุดเอง ลิงไปทางนู้นนะจับหัวให้ดี
ทางไหน
จับหัวจะหางดีนะมึงรุดแล้วล่ะ เล็งไปทางนู้นหันเอียงไปไหนมึงอะเอียง
แล้วเลงเข้าบ้านคือเข้าบ้านนะจ๊ะ
สถานการณ์นี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยจ้องดูดีๆนี่ครับผมว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะติดนะครับผมซึ่งผมก็นั่งลุ้นอยู่ตั้งนานเลย
มึงไม่บังลมเหรอเพื่อน บังลมด้วยดิ
ดูจากสถานการณ์แล้วทุกคนคิดว่าติดไหม
ขึ้นสูงลงเร็วๆ
ลองดูดิ
นั่งดูดิ
ไอ้ที่ยังไม่ติดสักทีป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มึงไม่บังลมไม่เจอไงเหมือนกัน
ตอนนี้บ้างใหญ่มันต้องขึ้นสูงไอ้เหี้ย
ขึ้นสูงไหม
จะได้หัวใจไม่กลับเผื่อหัวล้มลงมาชิบหายนะ
อ่ะ
อย่าเพิ่งมึงจุดเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาล่ะมาให้โอกาสอีกรอบหนึ่งว่าจะติดไหม
จุดทำไมวะ
เอาล่ะพิธีพิถันจัด
ไป จุดให้ดูข้างบนนะจุดข้างล่างนะงั้นไฟขึ้นก่อนนะ
กูจะได้เล่นไหมเนี่ย
คุกเข่าเลยเหรอ ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอน อยู่นี่แหละ
กดค้าง หมดแล้ว
สรุปเลยไม่ติดนะทุกคน
อันนี้ค่ายอะไรเนี่ย
ให้ลดเวลาบาดเจ็บ
ส่วนอันนี้ผมไม่รู้ผมแผนกล้องไปไหนเหมือนกันโอ้โหเห็นแบบเห็นฟ้าเลย แต่ล่าสุดแม่เรียกแล้วนะ <laughs> ส่วนในตอนนี้คือแบบว่าเราอยากทดสอบว่าถ้าเกิดว่ามันกองกันอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงไปดูกัน แต่จะติดไหมนี่ก็อีกเรื่องนะครับผม
โอเคลมหมดแล้ว ว่า ฮะ
อย่างที่พูดไปเลยนะครับทุกคนนะเล่นกันอย่างระมัดระวังนี่ครับผมอย่ามือบอลเหมือนเพื่อนผมนะถ้าเกิดว่าเป็นเด็กน้อยก็มีพ่อแม่อยู่ด้วยนะครับ
ไฟแรงไหม
เอาล่ะตอนนี้ เราจะมาดูบั้งไฟลูกที่ใหญ่ที่สุดที่เราซื้อมาวันนี้
อันนี้คือบ้างอะไรค่ายอะไรค่ายอะไร
ค่าย200 ล้าน
ค่ายเทพเวลาครับ
เทพเวลาเทพเวลาอีกแล้ว
ที่พูดแบบนี้เพราะว่าตอนไปดูเขาโชว์เนี่ยค่ายเทพเวลาคือแบบขึ้นในโคตรสูงเลยนะทุกคนนะน่าจะเป็นที่หนึ่งแห่งปีเลยมั้งโอเคไปดูกันต่อซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับทุกคนจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
น่าจะ400 วิ400 วิ
400 วิ
ไฟ เสียงดังแน่เลย
ระเบิดด้วย แจ๋ว
โอ้ใจไม่ไหวเหตุการณ์ที่ผมแถมให้แล้วกันนะครับ
เอาไงเป็นงั้นน่ะ เสียมืออะเสียมืออะเพื่อน
เอา ว่าเต้น
ถ้าร้องกูได้อ้วกแน่
เต้นเต้นเลยลุกขึ้นมาเต้น
พอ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 ครับผมทุกคนนะพอเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่าใครชอบแล้วก็กดติดตามแล้วก็คอยสนับสนุนเราได้นะครับผมนะเราจะได้รวมตัวกันบ่อยๆ